เริ่มแก่แล้ว พุทราหรือว่ามะกะทันนั่นเอง ประมาณสิบลูกสิบกว่าลูกก็ได้โลนึงเนาะมันหนักเนี่ย บ่ได้งามันจนหัก มันหนักนะจ๊ะ ดูท่านผู้ชม เนี่ย มันเป็นหลายอยู่เนี่ย เนาะ มันล้มแล้วงามันหัก มันลูกใหญ่ อุ้ยเหลืองๆนี่ซ้ำสิหวานเด้ มันแก่แล้ว เนาะ นี่ แก่แล้วท่านผู้ชม อืม มันลูกใหญ่ แต่ว่าด้านในบ่เป็นหนอนเด้แต่ว่ามันจะเป็นหนอนกินด้านนอก งานี่ก็งาหักแล้ว มันลูกใหญ่เกิน กิ่งบากใหญ่แต่ว่างาหัก เบิ่งนะ มันล้มแล้วงามันหัก มีแต่ลูกใหญ่ๆสวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า มื้อเช้านี่หมอกลงแห้งแห้งหมอกลงจนแทบสิบ่เห็นหยังเนาะ มื้อนี้แห้งก็ลมกว่าเก่า ลมพอมืดเด้มืดลมมืดฝน อากาศแห้งก็หนาวเย็นอีกแล้ว ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวพุ่นน่ะ เนาะ เก็บหมากกะทัน หมากกะทันก็บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกธรรมชาติเนี่ย บางลูกก็มันมีอัน บ่งกินแต่มันบ่ได้กินด้านในนะมันกินเปลือกมันด้านนอก เนาะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ แต่ว่าลูกใดที่มันแก่แล้วมันหวานเนี่ย ลูกใดเหลืองๆนี่หวาน บ่ต้องล้าง มันจะกรอบ แต่ว่าต้นนั้นแซ่บกว่า ต้นนั้นจะเป็นมะทันสามรสเนาะ อันนี้นะมันอยากจืดครับมันแก่มันสิหวาน ถ้าลูกดิบมันก็ออกจืด หวานเนาะ มันลูกง่ายอ่ะ ต้นง่ายงามันหักมึงอ่ะ มันดกสูบปี เดี๋ยวบ่มีที่พาไปเบิ่งเห็ดพี่น้อง ตั้งแต่ลงเสือเห็ดไว้ยังมาได้เข้าเบิ่งอยู่ ว่าเสือมันเดินเต็มถุงหรือยังเนาะ ถ้าเสือมันเดินเต็มถุงแล้วก็จะได้เปิดปากถุงเด้อ ตามมาท่านผู้ชม เบิ่งนะ อันนี้ก็ดกดก ลูกใหญ่ๆ บริสีดยานะจ๊ะ อันนี้จะเป็นโรงเห็ดของเรานะจ๊ะ นี่อันนี้จะเป็นโรงเห็ดของเรา ทั้งหมดกะ ห้าร้อยสิบก้อนเนาะสั่งห้าร้อยแต่เขาเจ้าแถมสิบก้อน ก้อนเสือเห็ดนางลม เป็นสีดำเบิดได้พี่น้องปีนี้บ่มีสีขาวเนาะ กลับมาอีกทีเริ่มขาวหลายแล้วใกล้สิได้เปิดแล้วประมาณอาทิตย์หน้านั่นแหละเนาะอืมอืมอืมตอนอามาน่ะเสื้อมันนั่งก็เดินในปากขวดเนาะนี่ อันนี้เสื้อมันได้เสื้อเห็ดพอมันเดินทั่วถุงแล้วก็จังเปิดได้ อันนี้กำลังเนาะนี่ถ้าก้อนถ้าก้อนใดมันบ่เดินแล้วหรือว่ามันออกดำๆเน่าๆล่ะแสดงว่าเสื้อเห็ดมันตายเนาะก้อนนั้นต้องได้ถิ่มอันนี้ก้อนเห็ดของเราแต่ละปีก็ประมาณนี้เนาะห้าร้อยแต่จริงมันได้ประมาณหกเจ็ดร้อยพุ่นมันจุได้เพราะมันยังวางได้สูงอยู่คิดเบิ่งข้างละสองร้อยกว่าเนี่ยเนาะ อันนี้ยังบ่ทันเฮ็ดหยังได้แค่เอามาพักก้อนเสื้อเห็ดไว้ ให้เสื้อมันเดินเนาะ พอเสื้อมันเดินเต็มถุงแล้วแล้วก็สามารถเปิดปากขวดนี้ได้ นี่ เปิดปากจุกนี้ได้ เขาเจ้าปิดไว้บ่ให้อากาศเข้า เปิดแล้วแล้วก็เริ่มรดน้ำเนาะ รดน้ำสีดบนหลังเห็ดเนี่ย ให้มันชุ่มชื้นเนาะ ปิดไว้ก่อน อีกไม่นานเกินรอ ก็จะได้เก็บแล้ว บางก้อนก็เดินหลายอยู่ ขาวๆ เสือเห็ด ส่วนใหญ่เขานิยมกินแต่สีดำ เออ สีดำเนาะ ถ้าเป็นสีขาวมันดอกบาง เขาเจ้าบ่ค่อยกิน เขาเจ้ามันบ่แซ่บ ก้อนนี่บ่แม่นตายบ่นี่หึ คือบ่เห็นเดินเสื้อ เสื้อบ่เดิน ส่วนหนึ่งมันขึ้นกับสภาพอากาศเนาะ ถ้าเราดูแลบ่ได้นี่ก็เห็ดออกมาก็บ่ค่อยดีเด้ บ่หลายแล้วก็เห็ดแห้งเห็ดเหี่ยวอีก แสดงว่ามันขาดการดูแล
เอาของแพน
ของยายเพชร สวัสดีคุณยาย
สบายดีเอา
มาแต่ไสคือหากอาบน้ำ
เอาเถอะ อาบน้ำซักเครื่อง
บ้านในเขาสวนบ่มั้ย
ปัดฉลามมันก็แล้ว
โอ้ ออกมาจากสวนแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี่แม่น้องเมยอัน
ไปเช้า
ไปรับเอาแต่เช้า สรุปไปจากคืนน่ะ
สี่คืนหามื้อ
ไปสี่คืนห้าวัน แม่น้องเมยไปรับมามื้อเช้านี่ก็เข้าสวนออกมาแล้วก็มาอาบน้ำของยายเพชร ยายเพชรนั่นทุกพื้นน่ะ
สี่ร้อยจังหวะ
ห้าร้อย ห้าร้อยกับสิบก้อน ซื้อห้าร้อยแล้วเพิ่นแถมสิบก้อน ข้างละสองร้อยกว่าสองร้อย
คนอะไร
ก้อนละแปดบาท ทั้งหมดสี่พัน
อ๋อ
บ่ได้หน่อยเลยพี่น้อง สี่พันบาท ดูมันมันหลายแต่ก็บ่หลายเนาะ ห้าร้อยก้อนน่ะ
เออ
ยามแล้งบ่ค่อยมีหยังกินกันนี่ละ แต่ว่าคันเฮาอั่นปลูกเองพันบ่ได้อยากเด้ ตั้งแต่ปลูกมานี่ก็กินบ่เกินเทื่อสองเทื่อเนาะ
จักมื้อมันจังออกกันนะเนาะ
เสื้อมันบ่ทันได้เดินยาย นี่ ถ้าเสื้อขาวๆมันเดินเต็มทุ่งแล้วจังเปิดปากแล้วจังหดน้ำอันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
ดูสิ
เห็ดมันยังบ่ทันออกพุ่นแหละแบบเสื้อมันเดินแล้วมันเริ่มมีอันดอกเห็ดน้อยๆซ้ำหัวไม่ขีดน่ะ จังสิเปิดปากขวดได้นะจ๊ะ เนาะ เห็ดของเรา ประมาณนั้นสิได้เปิดละ แต่เวลาเก็บนะมันก็ได้เก็บเสมอเด้ เก็บทุกวันบางมื้อก็น้อยบางมื้อก็หลาย เนาะ เทื่อเก็บเทื่อละกะละมังสองกะละมัง ผ้าที่เรามุงนี่ก็ เอามาจากโรงสีเขาเด้พี่น้องโรงสีเขาญาติพี่น้องอันนี้มันเป็นผ้าแบบหนาเนาะมันเป็นผ้ากระสอบแบบหนาที่เขาเจ้าใส่กระ กระสอบเขาใบใหญ่อะ เอามามุงหลังคา ยังบ่ทันได้รดน้ำเนาะคนที่ดูแลก็จะเป็นแม่น้องเหมย รดน้ำเช้าเย็น และพอ เฮ็ดออกก็เก็บขายแต่บ่ได้ขายเป็นโลพี่น้องเพราะว่าขายเป็นโลน่ะเขาเจ้าบ่ค่อยได้ซื้อเนาะบ้านนอกเฮาขายได้แต่สิบบาทยี่สิบบาท มีคนซื้อมาซื้อสิบบาทก็ขาย ซื้อยี่สิบบาทก็ขายนะจ๊ะ เป็นโลน่ะขายยาก ส่วนใหญ่ตามตลาดตอนซุมื้อนี่ก็โลนึงก็ประมาณห้าสิบหกสิบบาทประมาณนั้นเนาะ ส่วนใหญ่ขายเป็นถุงถุงละยี่สิบบาท ถุงหนึ่งก็ สามสี่ ขีด เขาเจ้ากับพ่อแกงแล้ว ซื้อไปใส่แกงหน่อไม้จังซี่นะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังมันออกดอกเห็ด สิพามาเบิ่งใหม่พี่น้อง เนาะ ยา หมกบวบก็ยังมีเด้อพี่น้อง ต้นมะกะทันต้นนี้เป็นมะกะทันสามรสแต่ว่า เครือหมกบวบขึ้นเต็มอยู่บ่มีดึงลงบนแล้วเนาะ น้องทำมาเก็บทุกวันแต่ว่าต้นนี้แซ่บมันเป็นสามรสมันลูกบ่ใหญ่เด้อ แต่มันเป็นหลายรุ่นเนาะรุ่นน้อยนี่ก็มีเนี่ย รุ่นใหญ่นี่ก็มีพุ่น อยู่ข้างบน แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยแตกกิ่งอันนี้ปลูกมา น่าสิสามปีแล้ว ลูกมันอยู่ข้างบนพุ่นเลย เอาถึงบ่เนี่ย แต่ว่าแซ่บแซ่บ มันจะออกหวานอมเปรี้ยว นี่ท่านผู้ชม อุ้ยอยู่เทิงพุ่น แต่ว่าต้นนี้บ่แตกกิ่งคือต้นนั่นเด้ แต่ว่าตัดสู่ปีแล้วมันสิแตกกิ่ง อุ้ย ตก เป็นบ่ค่อยดกคือต้นนั่น อยู่ข้างบน วิว อืม พุ่นอยู่ข้างบน ไม่ใช่มันตกเยอะ ยังยังอยู่ พูด เครือหมักบวบกะหลายโพดมันขึ้นต้นไม้จนต้นไม้บ่ขึ้น บ่มีตัดถิ่มเบิดแล้ว เนาะมันเริ่มตายไปแล้ว พูดเบิ่งได้หมักบวบอะยำยางอยู่ มันขึ้นต้นพร้าวจนต้นพร้าวบ่ขึ้นน่ะ ตัดแล้วก็ดึงเครือลง ปุ่นมีแต่หมักบวบพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แนวพันธุ์หมักบวบบ่ได้อึด อันนี้ก็บ่ได้ปลูกเด้เม็ดมันหล่นพอเม็ดมันหล่นแล้วฝนตกมันก็เป็นเบี้ย มันก็ขึ้นต้นไม้เนาะมีแต่หมักบวบ อันนี้จะเป็นหมักทันสามรสนะจ๊ะแซ่บพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยรกคือต้นนั้น หน่อไม้ก็บ่ได้รดน้ำมันเลยบ่เป็นแหนงเนาะ พยายามฝนน่ะหลาย หน่อไม้กิมซุงหลายก่อพี่น้องจนสุดพุ่นล่ะ อันนี้หน่อไม้บง ถ้ามันซุ่มมันก็ออกตลอดเนาะ อันนี้สิเป็นไหลเด้พี่น้องบ่แม่นกกบ่แม่นผือไหล เนี่ย กำลังออกดอกเนี่ย ที่น้องเหมยเอาไปตั้มศาสตร์นั่นล่ะนี่ ไหลเนาะพอมันเป็นหลายแล้วเพิ่นก็ตัดตัดตัดไปตากแห้ง หรือสิเอาไปปลูกเป็นต้นไม้ประดับก็ได้ ปลูกใส่โอ่งใส่ไหใส่กระถางนะ พากันเฮ็ดหยังอีก สิแกงหน่อไม้อีกแล้ว หาแต่แนวกินมาซุมเจ้านี่ก็ดี
ยามกินเช่นนี้มันหิว
หิวยังคือกินอยู่เสมอยังหิว
หิว
ไปหาหน่อไม้มาซะเนี่ย
มันได้เวลา มาจากงาน
ตัวนั้นไม่บกอยู่เทิงบักหลายๆอย่างเด้อ
มาจากงานพอทง คือบ่ขึ้นไปเอาแต่เฮ้ย
อันนี้อาจจะเป็นเมนูอาหารเที่ยง มาเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พอดีแซ่บ
สวัสดีจ้า
แหนงหน่อไม้
พอเห็นหลายหลายไม่เปิ้นขึ้นไปหา
เบิ่งนะ
วานนี่
มันสิแกงหน่อไม้นี่
พอเฒ่าอ่ะ ไม่เปิ้นขึ้นมาหาวานนี่แล้วค่ะ จิสับละไปขึ้นมา
เอามาจากบ้านยายนะ
เอ้ยโหด เขาขายโลหะชีพฮักขายโล
งานพอเฒ่าทง
เดี๋ยวเราเอาตรง
โคตรขาย
นี่เงินยายมันเขาไปเก็บยังปักลายเขาบริไปลำเลย
ไม่ใช่อีวันไปเออมือ
หาแล้วบอก
ไปหาตื่นเลย ไปหากอนอนในกกอกหัน
น้ำไม้บงอยู่เทียงเท่าเงินนอสัมปมือปตินี่ก็แหนงสัมปมือปตินี่กำลังยาวคาสอกคาว่า
เป็นอะไรบ้าง
หาบริเก็บ
โอ้สิไปแกงกับไปหักละ เห็นแต่มือก่อนพูดไปเฮือนเขาเฮือนไอ้แมงสีสับละ
บ้านนะว่าจักสิกินหยังพี่น้องนอกจากแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งนั่นล่ะอย่างอื่นก็บ่อยากก็มีอยู่ หมูเห็ดเป็ดไก่ไปบ่อยากบ่แซ่บย่อหลายเมื่อคืนนี่ย่างเป็ดยังบ่ผู้กินเปิดไปให้ยายมาซับ
<laughs>
ย่างเป็ดหรูหราหัดบ่แซ่บ
เป็ดปิ่น
อยากมาใช้ลุงบรรดามาใส่ให้
เป็ดปิ่น
เป็ดปิ่นเป็ดหัน
มาแต่หา เป็ดหัน
โตละจักแสนจักหัดกินน้ำมีพะยิบ
ใครชื่อมาใช่
ดอนสิ
ล่าสุดยายรุ่นน่ะตำหูกันเด้พี่น้องอันก็ตำมื้อเช้านี่บ่นี่ นี่ เพิ่นกางหูกเรียบร้อย อันนี้ท่อผ้าสี แต่ว่าเขาจองไว้สีดำกับสีม่วงบ่เพิ่นก็เลยทอก่อน กางหูกแล้ว นี่แหละ สถานที่ทำงานของยายรุ่นเนาะ เพิ่นเริ่มทอผ้าแล้ว
เหนื่อยออกมานอน
กลับมาลมหนาวอีกแล้ว
มันอยู่ท่อวานเดวานป๊าดตก
โอ้ลงมาดู
ใช่บ่ค่อยมืออื้อเลยมืออื้อในชวนนกพริกยังยังหมากนึง
ดูหน่อยอ่ะ
อือชุกนี่แหละสั่นช่องกระปั้นเขาบ่ตั้งอยู่ที่
นั่นแหละพี่น้องจ๋าจิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ เตรียมสิแกงหน่อไม้พะนะ อาหารเที่ยง
มันบ่ได้น้อยได้ไปแกง
สวัสดีจ้าเออแกงห้ลายมันบ่แซ่บ
ไปแล ว ได้สองถ้วยสามถ้วย
บายดี
เพื่อมักอือเพื่อนั่นนี่มักบวบ
หลังเนาะได้เป็นผู้ขออีแดไปจ้อง